ค่ะ น้องปาล์มก็สิไปโรงเรียนแล้วค่ะ ส่วนมานะกับอาแคทก็มา อาแคทกับพระพลอยมาก็เตรียมประทัดผ้าซักแพรตากไว้พี่น้อง ย่าก็บ่ได้จับโทรศัพท์ถ่ายให้แต่เบิ่งแต่ตอนเช้า เพราะย่าอันยากไปตลาดไปซื้อแนวมาแกงหน่อไม้เนาะ ซื้อกับข้าวกับน้ำมา ซุเพิ่นก็พากันมาฟ้าวซักผ้าซักหยัง ย้านบ่แห้ง เมื่อคืนนี่ผัดมีฝน พี่น้อง ตกจากจาก มานะเอาฝนมานำอีกแล้วเนาะว่าซั่น พากันนอนฟังไล่มานะหลับจักยามใดกับปู่กับย่า คุณพ่อมานั่งกินข้าวก็สิลงการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เอาควายออกแล้วบ่ลูกล่ะ
บ่
ควาย
ลงมื้อเช้า
กะทันไปเอาออก ย่าเฮ็ดหยังแล้วก็สิได้ออกล่าม บัดทีนี้ก็สิได้ไปหมอลำนำหลาน เพิ่นชวนแม่ไปนำ แม่ก็
เอาเงินกับคุณย่าหรือยัง
เอ้า
สิไป
ต่อไปจะให้น้องปาล์มเว้า ไอ้มานะไปทางไหนแล้ว
<laughs> ไอ้แค่จะเพิ่ง ถ่ายให้มันครบก่อน
ไปโรงเรียนนะ โรงเรียนก็คือโรงเรียนนั่นแหละค่ะ ป้าที่แม่รถยาง
บ่ได้สูบ มันบ่ได้ค่อยได้ขี่ไป ไปสูบเลย เพราะว่าขี่ไปมื้อนั้นแม่ว่าให้ปู่เอาไปตลาดไปสูบไว้
หมวดหมวดทั้งหมดเลย
ไป อย่าลืมไปเติมเด้อ เพราะว่าแม่บอกปู่อยู่มื้อนั้นให้ขี่รถไปเติมไว้แน่ อ่อนเมิด มันบ่ได้มีผู้ใดขี่ กินข้าวเด้อพี่น้อง อาแคทไปซื้อปิ้งไก่ ตำบักแตง เพราะว่าย่ายังเฮ็ดกับข้าวบ่แล้ว อยู่เฮือนน่ะสมุนย่าหลายหลาย พากันฟื้นไข้ จักไก่จักหมาเด้อ อยู่เฮือนย่านี่ ส่วนปู่ก็เฮ็ดหยัง สายภาพยนตร์บ่เฒ่า สายภาพยนตร์ จี้หนังพี่น้อง
เอาลงไป ลงไปเลย นั่งดูแล้วจะปวดขา
ฟ้าแจ้งจ่างป่าง ภาวนายามตอนแลงอย่าฝนอย่าตกเด้อ เทวดาเอ้ย มานะมาแล้วค่ะ มานะเพิ่นออกไปนอก ย่าก็มาสะออนแต่ดอกไม้กอเดียวล่ะพี่น้อง ย่านี่ ตื่นขึ้นมานะ ย่าสิสดชื่นเลยได้ ถ้าเห็นไอ้ดอกกุหลาบต้นนี่ ย่าเป็นคนมักดอกไม้อะ เป็นชีวิตจิตใจอีหลีเด้อพี่น้อง เฮือนแม่มานะแล้วนะ ย่าสิย้าย ขยายพันธุ์นั่นพันธุ์นี่ออก ซื้อกระถางมาใส่
ขึ้นมาแล้วมันอยู่ข้างทางแล้วมันขาบ่ถึงบาดนี้ จอดแล้วมันลงไปขาบ่ถึงบาดมันก็รถ
สีชมพู ย่าละว่าแต่สีแดง สีแดงต้นนี่ สีชมพูพี่น้อง ส่วนสีแดงแกมตัวอยู่พี้ มื้ออื่นเช้าก็บานแล้ว ดีใจลูกหลานมาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วพี่น้องเอ้ย มันน่ะก็ว่าแม่ต้องไปนำหล้าเด้อว่าซั่น ย่าว่าสิขอตัวไปยากพี่น้องเอ้ย นั่งยากไปยากมายาก นำขา นำแข้ง เพิ่นละว่าบ่ได้ได้แม่ แม่เอ้ย บ่ได้ได้ว่าซั่น เอ้า ไปก็ไปตั๊ว ก็สิให้แต่ปู่บ่อยู่เฮือน เพราะมันไปหมดคู่คนบ่ได้เด้ค่ะ เพราะว่ามันต้องมีคนเฝ้าเฮือน ส่วนอาปู่ก็บ่ได้ไปดอก อาปู่ยากลูกน้อย มันน่ะ เรามาแต่ไสบุเนี่ย ยังบ่อาบน้ำอยู่ดอกพี่น้อง หิวข้าวแฮง ให้อาไปซื้อปิ้งไก่มากิน ย่าเฮ็ดบ่ทัน ก็บ่ได้คิดว่าเพิ่นสิมาแต่เช้าปานนี้เนาะ ยายเพ็งได้อยู่บ่เห็ดเผาะน่ะ มาขายให้หลานแหน่ ได้อยู่บ่ เอามาขายให้หลานแหน่ เห็ดละโงกกำลังออกพี่น้อง
บ่ค่อยใหญ่แต่ว่าอัน
มาแต่ไส
ไปซื้ออันปิ้งไก่เพราะว่าเงินมัน
มันยังบ่แล้ว มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะลูกเอ้ย มันแล้วพุ้นแล้ว แนวเฮือนอันนี้เนาะ มันได้นี่ เขาหาแต่เฮ็ดไอ้ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ทาสีรองพื้นบ่ ย่าก็ยังบ่ฮู้จักนำเรื่องเฮือนปูนเฮือนหยังดอก เฒ่าซื่อๆเด้พี่น้องย่าบ่เคยมีเนาะ ไม่เคยมี มาลูกหลานมาพาอั่นมีเฮือนมีซานก็จั่งรู้จักว่าเขาเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ ที่แน่ๆก็คือ FC ของบักหล้านั่นล่ะ มีญ้อน FC บักหล้า มีญ้อนอัน สาวน้อยบอสเพิ่นมาดึงไปเนาะ ถ้าเพิ่นบ่มาดึงไปก็คือสิบ่มีวันมื้อนี้เกิดขึ้นแน่นอน ครอบครัวย่าก็ยังหาเช้ากินค่ำคือเก่า ก็ภาระหลายคือเก่า แต่ว่าก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณคู่ผู้คู่คน ขอบคุณบอสโจ ซ้อนุช แม่ย่าสุภาพ และ FC ของแม่ๆพ่อๆของบักหล้า FC สาวน้อย ที่คอยผลักดันบักหล้าจนมีเฮือนมีซาน มีเงินมีคำมาใช้ถึงบ่ทันได้แบบว่าสิหลายคือจั่งเพิ่นกะ ถือว่าส่ำนี้กะดีใจแล้วพี่น้องภูมิใจแล้วสำหรับย่า บักหล้ามาครึ่งหนึ่งตามฝัน ที่พ่อๆแม่ๆผลักดันบักหล้าเนาะ FC บักหล้าพยายามซอยบักหล้าเต็มที่ บาทใดสลึงใด FC บักหล้าก็สิได้ดีใจนำบักหล้าว่าเพิ่นให้บักหล้ามา เอามาเฮ็ดนำเฮือนนำซานเอามาเฮ็ดที่สิ่งที่มีประโยชน์ที่สุด หลังจากครอบครัวผู้หนึ่งบ่เคยมีหยังพอกะด้อ มีแต่หนี้มีแต่สินแล้วบักหล้าก็บ่มีเคยมีโอกาสในมื้อเพิ่นหยิบยื่นโอกาสให้ก็ให้เพิ่นเฮ็ดแนวใดเพิ่นเฮ็ดบ่ดี หรือเว้าบ่ม่วนก็ให้ FC ติชมบักหล้าได้เฮ็ดคือลูกคือหลานเว้าสั่งสอนเอาคือลูกคือหลานนี่เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังฝาก FC บักหล้ากดไลค์กดแชร์ให้ย่าเด้อค่ะเด้อเพราะย่ามีกำลังใจถ่ายไปอีกสวัสดีค่ะ